<coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไทม์เฟรอสเองนะครับผมคลิปนี้น่าจะไม่ได้ดูกันหมดทั้งช่องนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เปิดเป็นไม่สาธารณะนะครับ หรือก็คือคลิปที่ ไม่ได้เปิดให้ดูกันหมดนะครับ หรือก็คือคลิปที่มีคนที่มีลิงก์เท่านั้นถึงจะต้องดูได้นะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปแนะนำตัวก่อนเข้า 234 AM Team นะครับ มาแนะนำตัวนั่นแหละ ก็ สวัสดีครับ ผมชื่อไทม์นะครับ อายุ 15 มีนามปากกาชื่อ C ส่วนสูง 172 เมตร 172 เมตร ไม่ใช่สิ 172 เซนติเมตรครับผมก็ หนักอยู่ที่ 65 ถึง 70 โลได้ก็ นั่นแหละครับ ต่อไปเลย โอเค ก็คำถามที่ 2 นะครับ ก็ อยากเข้าร่วมกับ 234 AM Team เพราะอะไร We are watching you ก็ หาเพื่อนนะครับ ก็แล้วก็อยากเข้าสังคมด้วย แล้วก็ อีกแล้ว <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละครับ ผมอยากช่วยอะไรบางอย่างที่มันสามารถช่วยได้ ถ้าเกิด ประมาณว่าผมช่วยอะไรได้ ผมก็จะประมาณช่วย ประมาณว่าผมจะช่วยเท่าที่ทำได้นะครับ พูดติดขัดเยอะจังวะกู เราต่อกันเลยแบบไม่ต้องหยุดกันเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหยุดแล้ว เดี๋ยวตัวผมมันจะ ประมาณว่าติดขัดบ่อยเกินไปนะ ก็โดยปกติมีเวลาว่างวันไหนบ้าง ปกติแล้วผมว่างทุกวันนะครับ ก็ เป็นคนชอบเล่นเกมแนวไหนบ้าง เล่นเกมแนวไหนบ้างอ่ะอันนี้น่าจะประมาณว่าผม เล่นได้ทุกเกมแหละ เล่นได้ทุกเกมที่คอมผมมันรับไหวอะนะ คิดว่าตัวเองเป็นคนนิสัยอย่างไร อธิบายยาวยิ่งดี อันนี้ผมน่าจะพูดสั้นๆแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ โอเค ก็ผมเป็นคนที่ กวน ตีนนั่นแหละ แล้วก็ ประมาณว่าเข้ากับคนนิสัย เดียวแบบเดียวกันง่ายมากนะ และตอนผมคิดอะไรผมน่าจะเป็นคนที่ delay คิดอะไรแบบ delay มากนะครับ ก็จะถ้าเกิด เจอเพื่อนเป็นผู้หญิงก็ผมน่าจะเข้าด้วยอะไรยากหน่อย เพราะว่า ผมเป็นคนกลัวผู้หญิงแล้วก็ หมายถึงกลัวผู้หญิงที่ยังไม่ค่อยสนิทนะ คือ ไม่อยากไปล่วงเกินอะไรเขา แล้วก็ไม่อยากไป ยุ่งถ้าเกิดยังไม่สนิทกันมากนะครับ ก็คิดว่าตัวเองมีความสามารถหรือถนัดด้านใด อธิบายเลย เช่นการพูด ความด้านความคิดเก่งโปรแกรมเก่งวาดรูปบลาบา อ๋ออันนี้ ผมเก่งด้านการ edit หรือเป็น editor เก่ามาก่อน แล้วก็ด้านการพูดนี่ก็น่าจะใช้ได้อยู่ ถ้าเกิดมันไม่ติดขัดเหมือนตอนนี้ คือเก่งๆแล้วมันติดขัดอะไม่รู้เป็นไร ต่อไปนะครับทำคลิปอะไรก็ได้อ้าวคลิปนี้นี่หว่าโอเคเอาจบแล้วเหรอ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าตัวผมเอง ทำในโทรศัพท์ คลิปนี้ทำในโทรศัพท์ทั้งหมดนะครับ ก็เพราะว่าอะไรผมถึงทำโทรศัพท์เกือบไม่ใช่เกือบทั้งหมดทั้งหมดเลย ก็เพราะว่าช่วงนี้ผมคอมพังอยู่ครับ แล้วได้วันที่ 15 ก็คือหลังจากที่ปิดรับสมัครพอดี ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงอะนะผมเลยตัดสินใจทำโทรศัพท์มันตั้งแต่ทำในโทรศัพท์มันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ นั่นแหละ จบคลิปเถอะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน